จตุพรปูดไอ้โม่งแผนซ้อนแผนชักใยสกัดพิธายังมั่นใจบิ๊กป้อมเต็งหนึ่งนายก เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ประเทศไทยต้องมาก่อนตอน จับต้นชนปลาย นายจตุพรกล่าวว่ามีไอ้โม่งตัวใหญ่ถือดาบจ่อคอหอยชักใยสกัดพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก โดยเชื่อว่าวันประชุมเลือกประธานสภาและนายกจะเผยโฉมไอ้โม่งได้กระจ่างแจ้งขึ้น นายจตุพรกล่าวว่าคลิปเสียงการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เมื่อ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปถึงนางสาวฐาปณีเอียดศรีชัยนักข่าวช่องสาม สิ่งสำคัญคือนางสาวฐาปณีเป็นนักข่าว ไอ ที วี มาก่อน ประชาชนเชื่อถือการรายงานข่าวตรงไปตรงมา ยอมสร้างอารมณ์ความรู้สึกทางการเมืองได้ง่าย แต่โดยความจริงแล้วนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายก ถือหุ้น ไอ ที วี จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นมา สิบเจ็ด ปี ในฐานะผู้จัดการมรดก คือข้อเท็จจริงทางกฎหมาย เสียงในคลิปไม่ตรงกับการรายงานบันทึกการประชุมนั้น มีไอ้โม่งตัวใหญ่ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังต้องการให้เห็นร่องรอยเส้นทางการแต่งตัวให้นายพิธาถือหุ้นสื่อเข้าข่ายมีคุณสมบัติต้องห้ามการสมัครสส เชื่อว่าไอ้โม่งตัวใหญ่ออกแบบสร้างเรื่องกรณีถือหุ้น ไอ ที วี ต้องเป็นผู้เคยประกอบธุรกิจด้วยกันมีสายสัมพันธ์ช่วยเหลือกันมาก่อน จนมีพระคุณจึงสามารถทำงานตามการร้องขอได้ กระดานทางการเมืองในเรื่องนี้เมื่อพรรคก้าวไกลออกมาแถลงถึงร่องรอยความไม่ปกติ ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะหน่วยงานไต่สวนการถือหุ้นสื่อ ต้องใช้อำนาจเรียกเอาหลักฐานที่เป็นทั้งคลิปวิดีโอภาพเต็มคลิปทุกชนิดมาตรวจสอบหาความจริงให้เป็นที่ยุติโดยเร็ว ผมเชื่อว่าเป็นแผนซ้อนแผนหลายชั้นแต่มีประโยชน์กับการแกะรอยเส้นทางคนบงการ และเชื่อว่าจะมีคำตอบถึงไอ้โม่งตัวใหญ่ชักใย ซึ่งจะเปิดเผยตัวตนในวันเลือกประธานสภาและนายก ดังนั้นผลลัพธ์จะได้รับการพิสูจน์คงรอกันอีกไม่นานความจริงจะปรากฏขึ้น